มาแล้วมาแล้ว โอ้ยตั้งแต่เช้าเลยคนทักมาถามเรื่องเขาบาโฟทองกันเยอะมาก คือใหม่ยังไม่ได้กดอ่ะ แล้วเราก็ต้องโดนกดจนได้ คนมายั่วเยอะมากเลยอะแต่ว่ายังไม่มีใครได้เลยนะ ลูกเพจเรายังไม่มีใครเอามาขิงเลยนะ มีใครได้ยัง มีใครได้ยังไหนขิงโชว์หน่อย
มาแล้วมาแล้ว
กำลังคิดอยู่ว่าจะกดทีละกี่อันดีอะวันนี้ไม่แชร์นะ มาแบบมาแป๊บเดียวพอ สวัสดีคุณนพนิตนะคะ วันนี้มาไลฟ์สั้นๆพอ แบบอยากลองกดเขาเฉยๆ กดกี่กล่องทีละกี่กล่องดีอะ10กล่องไหม มีคนบอกว่ากดทีละแบบ30กล่องแล้วมันไม่ได้อะ หรือว่าไม่เกี่ยว ดู เติมเองเจ็บเองนะ ไม่มีสปอนเซอร์ในคลิปเนี้ย <laughs> โอ้ยเจ็บอะ แพงมากเลยอะ เอายัง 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 ใครมาเชียร์เขาอยู่ฝาก ไหนออกมาพิมพ์อะไรหน่อย พิมพ์อะไรหน่อย ใครเชียร์อยู่พิมพ์อะไรหน่อยเร็ว หมายคะ stamina เหลืองเวลาล่าบอสของจะ drop ค่ะ ของ drop นะ stamina แดงก็ drop ไม่มีปัญหานะ เกี่ยวกับการล่าบอส ไหนเขาแพ้ทอง มีคนกดหมดยังไม่ได้ เดี๋ยวใหม่จะมากดหมดให้ดู คือเอาจริงๆอ่ะ ดูกดมา 3,600 เหรียญ เอาจริงๆอ่ะ ปกติแล้วอ่ะ ไอ้เจ้าโกมิดอลอ่ะ มันตก1อันน่ะ คือ6เหรียญแมวอยู่แล้วถูกป่ะ ไอเนี่ย ถูกป่ะ 6เหรียญแมวอยู่แล้วถูกป่ะ ก็เหมือนเติมเงิน M ในราคาเท่าไหร่อ่ะ 32 เหรียญเนาะ เหมือนเติมเงิน M 380,000 ในราคา 32 แมว แล้วก็มีโอกาสได้เขาเกลือนะ อันนี้ก็ได้โก2ใช่ป่ะ ก็คือ6 6 2 12 12ก็5เท่าไหร่วะ 56 ก็เหลือราคา 56 แมว ได้เงินมา 680,000 อะไรอย่างเงี้ย ถ้ากดหมดมันจะได้ 88 เฟืองไง ใช่ปะ โอ้ 88 เฟือง อะไรทุกคนอย่ามาแช่งเราสิทุกคนต้องบอกว่าให้เราได้ดิ ต้องบอกว่าเราได้สิไม่ใช่มาแช่งเราสิทุกคน ที่เราไม่ stream YouTube แล้วหรอตอนนี้ stream เฟซค่ะเพราะว่าแบบทำเพจใหม่ก็เลย stream ลงเฟซเนี่ยวันนี้อัดคลิปลง YouTube ด้วยนะเดี๋ยวเอาไปอัปโหลดขึ้นนะคะ รีวิว Alchemist หน่อยหมายถึงว่าให้ทำเป็นไกด์ใช่ไหมเอ่ย จัดไปทุกราคาเนี่ยกะจัดเดี๋ยวกด ดอมทีวีเปิดกล่องแรกได้เลยจริงปะเนี่ย จริงปะเนี่ยเจอแน่นอนเดี๋ยว ใครบ้านรวยไม่ใช่แล้ว สวัสดีน้องพานุพงศ์ค่ะจะคุณเดี๋ยวนะเซเลโทรมาแป๊บนึงนะคะ ฮัลโหลตื่นแล้วเหรอคะ กำลังจะเปิดเขาบาโฟทอง <laughs> จะเอากี่แพ็คอะจะเอาบาโฟทอง แพ็คใหญ่อะนะ โอเคเดี๋ยวกดให้ค่ะ เข้า Discord ไหม อยู่ในปาร์ตี้หนึ่งสวัสดีค่ะ เซเลนางตื่นแล้วนะ คนบ้าอะไรตื่นบ่าย 3:30 คนอื่นเขาเลิกงานกันแล้ว
เดี๋ยวจะ
ฮะ
ออกไปกินแซลมอนหน่อย
เหมือนกันเดี๋ยวบ่ายสี่กว่าๆก็จะไปกับป๊ามาเหมือนกัน
อืม ไปด้วยเด็กกินฟรีปะ
คุณออฟว่า คุณออฟว่ากล่องวันคิลลี่ได้แค่กล่องเดียวนะไม่ใช่10กล่อง เดี๋ยวลองใหม่เดี๋ยวใหม่ลองกดดูนะตั้งแต่ตู้ปีกแดงก็รู้สึกว่าดวงน้องใหม่จะไปทางไหน <laughs> ปีกขาวสิปีกขาวคุณชาลีรู้ๆกันอยู่
เมื่อ เมื่อคืนยังไม่
รู้ๆกันอยู่พี่เขาจะเติมเงินต้อง inbox เพจไหนก็คือเพจใหม่จะใช้ ID password เนาะแล้วก็จะมีเพจคุณ Anirut Shop นะ Anirut Shop จะไม่ใช้ ID password จะใช้แค่เลข UID อย่างเดียวนะติดต่อได้เลยอยู่ใน description นะคะ เพจ Anirut Shop นะเห็นว่ากล่อง2มันได้พรกิวแค่1ไม่ใช่10เอาเหรอ เดี๋ยวลองดูนะลองดู เดี๋ยวนะขอคิดก่อนเราควรจะเปลี่ยนอาชีพปะ มีใครเขากดเขาบาโฟได้บ้างอะเขาใช้อาชีพอะไรกันอะ30กล่อง กดจริงนะเนี่ย เจ็บนะเนี่ยใจหายวาบเลยเนี่ย ขอให้ได้เขานะคะอยากเห็นคนได้มันต้องอย่างนี้มันต้องมาแบบ ให้กำลังใจเขาสิ <laughs> มากลับเมืองก่อน อยู่ที่ดวงเว้ยน้องไหมหนูไม่รู้ว่าแต่หนูกดมาครบแล้วอ่ะ60กล่องแล้วอ่ะ หนูเห็นคนที่กดไม่ได้อะเขากดที่เมืองกันใช่ปะเราไปที่ไหนดีวะ เกมนี้มันมีแบบศาลเจ้าปะมันมีแมปอะไรเป็นศาลเจ้าปะวะแบงค์
อามัตสึไงมีศาลเจ้าใหม่อยู่
เอามาสื่อเอามาสื่อไปนี่ดีกว่า map แต่งงานอะ map แต่งงานมันเข้าไปยังไงวะเธอ
นับแต่งงานเธอก็เข้าไปหน้าโบสถ์ไม่ใช่เหรอ
เราจำไม่ได้แล้วว่า map แต่งงานมันเดินไปทางไหนอะไม่ใช่มันจะมี map ห้องมันจะเป็นห้องลับอะเธอมันไม่ใช่ map อามาสึนะแต่จะไม่ได้ว่าเข้ายังไง
กิฟเฟนอะ พึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ช่างมันกดที่อามาสึเนี่ยแหละอาชีพอะไรดีอาชีพอะไรดี
เออไปกดหน้าศาลเจ้าอะอามัตสึมีศาลเจ้าอยู่
ศาลเจ้าอยู่ตรงไหนอะ
ศาลใหม่อะศาลใหญ่ๆเนี่ย
อันไหนคือศาลเจ้าวะคือจากที่ดูอะหมายยังไม่เห็นใครได้เขาบาโฟทองเลยอะ
ยังไม่มีในตลาดเลยเหรอ
ในตลาดเหรอมันมาเป็นหมวกเลยอะเราไม่รู้ว่าอ๋อศาลเจ้าอยู่ข้างบนปะเราไม่รู้ว่ามันแบบมันขายได้หรือเปล่าด้วยซ้ำอะ
ก็ต้องขายได้เลยถ้าไม่ขายได้มันก็ไม่ขึ้นในตลาดดิเธอ
เออบอกก่อนนะเพื่อนใหม่กดมาจากเท่าที่รู้นะสตรีมเมอร์พี่ชิปกดไม่ได้นะคะพี่ซีนก็กดไม่ได้ธนาทอสก็ไม่ได้นะอ่ะ
ใช่ปะ โอ้ยเธอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนพิมพ์ว่า RIP ล่วงหน้าคืออะไรอะไม่ใช่
ปีกคาโฮมันมาจากไหนอะ
ปีคาโฮก็ drop จากคาโฮไงคะมันต้องมีกิวมันจะมีกิวที่เจอคาโฮแล้วมั้ง
ยังไม่เข้าเหรอ เชี่ยโคตรสวยอะ
โคตรโคตรดีอ่ะกิวไหนเจอคาโฮวะ
เธอเห็นปีกมันยังอะ
เธอเราต้องบริจาคอะไรอ่ะเจ้าชอบกินอะไรกินกุ้งแล้วกันเราว่าน่าจะชอบกินกุ้งนี่เอาเลยปะเอาสองจานแล้วกันมันไม่มีเป็ด <laughs> นี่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 อะไรก็ไม่รู้เนี่ยอันเนี้ยเนี่ยแหละอันเนี้ยแหละอ่ะสองจานแล้วนะจัดไปสองจานอย่างละ10กล่องแล้วกันโอเคปะอย่างละ10กล่อง
อ๋อซื้อขายไม่ได้ด้วยเขาบาโฟทอง
โอ้ยไม่ก็ไม่ได้แล้วถ้าเงี้ยมันไม่เข้าอ่ะดูดิ
กูว่าเดี๋ยวต้องมีตู้มาให้เปิดอีกอะดูทรง
10กล่องก็ได้10ได้10รูนอันนี้นี่เมื่อกี้ใครบอกว่าอะไรนะมันอยู่ที่ใจใจมันได้ก็ได้กดยาโดนไปเท่าไหร่ยังไม่ได้กดเนี่ยกดไว้ละ10กล่องวาร์ปดอกไม้ที่เซาเก็บร่างคอน
โอ้10 กล่องก็แพ็ค 3,500 สองแพ็คเลยใช่ปะวะ
มันขายไม่ได้ต้องลงประมูลแบบการ์ดบอสอ๋ออ๋อต้องลงประมูลแบบการ์ดบอสก็ตายแล
โอ้ถ้าได้มาก็ ถ้าได้มาก็รวยชิบหายไวายวอดเลยนะอันหนึ่งอะ
้ว ดูดอมทีวีใน YouTube ครับลองดูก่อนเปิดไม่ทันแล้วเปิดไปแล้วขายไม่ได้เขาบอกขายไม่ได้
เขาบา แต่ขายในประมูลได้เหรอ
ขายในประมูลวันศุกร์ได้กล่องเล็ก30/30อ่ะซื้อครบอาทิตย์หน้ามันรีไหมคิดว่าไม่รีแล้วนะเพราะว่ามันไม่ได้ใช้คำว่า weekly เห็นปะอย่างถ้ากล่องรูนมันจะใช้คำว่า weekly เห็นปะ weekly purchase แต่ว่าอันเนี้ยมันคือแบบ remain เลยอะ remain chance เลยอะคือไม่มีแล้วอะไม่ให้กดละ เดี๋ยวดิอย่าเพิ่ง
โอ้ถ้าขายอันแรกได้นะ
เป็ดอยู่ LK ไม่รีครับ
เกาหลีก็
เอาละเอากดอีก
ไอ้เฮียนั่นเอาแน่
10กล่อง อะไร กดไปเอ้ย
ไอ้ฟิลิปปินส์น่ะ
เอ้ยท้อแท้เหลือเกิน20กล่องแล้วอ่ะเธอ อันนี้อะไรอ่ะ
ว่ากดแค่ 10 กล่องพอละกูเนี่ย
ได้ค่าคอนมา 2,500 กับ 5,000 กล่องใหญ่
คุ้มไหม
พูดจาแบงค์พูดจาอะไร ได้เงินไงได้เงินได้เงินนะเพื่อน
ใช้เงินไปเท่าไหร่ ใช้เงินไปเท่าไหร่ละ เกือบ 7,000แล้วนะ
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวคิดถึงเรื่องเงินดี เดี๋ยวนะเราว่าอาชีพนี้ไม่ work ละ bio มันเป็นอาชีพผ่านตัง ต้องไม่ได้ดิวะ เอ้ยกดผิดกดผิดกดผิดต้องพระนะทุกคนพระพีซนะคะ
เล่นพระสิ
มีแค่พีซอะ นี่ ทำตัวจนๆหน่อยฮะนึง ทำตัวจนๆทำตัวจนๆ
เดี๋ยวจบแมงทองตีกอดพักแล้วนะ เดี๋ยวจะออน
อ่ะ 10 กล่องนะ 10 กล่อง
เดี๋ยวฉันจะไปกินข้าวแล้ว ฉันจะออนพาทิ้งไว้เธอจะเล่นด้วยไหม
ขอร้องขอร้อง
เล่นไม่ได้
ขอร้องนะขอร้อง ทำไมวันนี้เราไม่แชร์แล้วคนดูเยอะจังอะคนชอบดูอะไรแบบนี้เหรอ <laughs> วันที่เราแชร์ไม่มีคนดูเว้ยวันที่เราแบบไม่แชร์ เอาแล้วนะ โหรู้เรื่อง เนี่ยจะไม่รวยได้ไงดูดิได้ตั้งมาตั้ง6.8 ล้าน ได้มาตั้ง6.8 ล้านอะ ยังไงดีวะเราว่ามุมนี้แม่งไม่ได้วะ ยังไม่ได้กด AB เลยอะ skill ยังไม่ได้อัพเลย ไคลี่หน่อย โอเคโอเค เปลี่ยนหมาก่อน เราว่าศาลเจ้าไม่ชอบหมา เอาใหม่มา โหจะไม่ได้จริงว่ะแรงยากจัดเลยอะ300,000 3.8 ล้าน
มาเดี๋ยวมากดให้ฉันได้มา
ยากจัดเลยอะเธอ <laughs> เข้ามาดูคนเกลือเข้ามาดูคนเจ๊ง มันบอกว่าคิรี่กิฟได้คูณ10แต่ทำไมได้อันเดียว วาคิรี่กิฟเหรอ หมายถึงอันไหนวะอันนี้ใช่ปะคะได้อันเดียวแหละได้อันเดียวได้อันเดียวถูกแล้ว มันก็ไม่แปลกนะเพราะว่ากล่องเนี้ยมันเป็น2เท่าของกล่องเล็กถูกปะแล้วกล่องเล็กอ่ะมันได้ตัวเนี้ย10อันใช่ปะก็คือ250แต่อันเนี้ยได้เป็นวาคิลี่ใช่ปะได้วาคิลี่1อันซึ่งวาคิลี่1อัน500ก็เป็น2เท่าของ250พอดีแล้วว่าในไอเนี้ยมันเขียนผิด ในอันเนี้ยมันเขียนผิด
เดี๋ยวนี้นี่เธอซื้ออันไหนเนี่ย
2อันนะเธอฉันซื้ออย่างละ30แพ็ค
พ่อมึง
<laughs>
ได้ไหม
เขาบอกว่าให้ลากลงมากดที่ช่องบัฟโอเคเหลือ10กล่องสุดท้ายกับ10กล่องสุดท้ายอะค่ะเจม
นี่
อันไหนอันเล็ก
ดูอยู่
อันไหนอันเล็กอันใหญ่
ต้องได้
โหต้องได้วะ หรือว่าเราต้องกินของเส้นไหว้ก่อนวะเราต้องกินของเส้นไหว้ก่อนวะเนี่ย
บาป
เอ้ยรับบุญไงแกเรามีตัง105M แล้วอ่ะสุดยอดปะรวยป่ะรวยป่ะให้ทายศาลเจ้าไม่ชอบหมา ศาลเจ้าต้องเลี้ยงกวางเหรอ กวางไหนอ่ะ จะบ้าตาย นี่เราเป็นพระแล้วนะเว้ย เราเป็นพระเลยนะแบบทำบุญใส่ปีกอะ ใส่ปีกใส่ปีก เป็นนางฟ้าเห็นเปล่าใส่หูเอวเนี่ยเป็นนางฟ้า ทำไมมันถือกระบองวะ
ไม่ได้ใส่นี่ดิ ไม่ได้ใส่อาวุธ
อ่ะเอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่กดทีละอันใช่ไหมมีคนบอกกดทีละอัน อ่ะกดสลับไปนะ กล่องอันไหนกล่องเล็กกล่องใหญ่ อันนี้กล่องเล็กโอเคกล่องเล็ก รวยแน่นอนกล่องใหญ่ โห กล่องเล็ก สุดยอดว่ะเราเอาเงินมาซื้อเงิน M ในเกมว่ะ
Steam ลื่นมากเลยอะชอบ
<laughs> ชอบอ่ะ เธอเรารวยแล้วอ่ะพระเจมส์อยากได้อะไรปะ โห
นะ
38แมวได้ 380K แล้วก็68แมวได้68แมวได้ 680K คือมันเป็นราคาของ เงิน M เลยอะค่ะนะ ยังไงต่อดีทุกคน กดที่เผลอไป โอ้โหมันหมดแล้วอะทุกคน เนี่ยดวงเรามันมาทางนี้แหละ เขาบอกว่ากดแพ็คเดียวก็ได้ไม่ใช่หรอ กดแพ็คเดียวยังไงให้ได้วะ ที่แน่ๆมีตังค์แล้ว มีตังค์ใช้แล้ว โอ้โห
เออใหม่
สุดท้ายฮะ ว่าไงคะ
สรุปออลีนเป็นไง
ได้มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวเอาให้ดูเดี๋ยวให้ดู
ใช่ไหมใช่ไหม
ต้องสนายแล้วอ่ะ
เขาหายไปไหนมา เขาว่าไง
เขานอนหลับ
<laughs>
ทุกคน เราได้เงินมาประมาณ20 M ได้ปะ ใช่จริงๆคือมันเหมือนซื้อเงิน M อะค่ะ ได้ลุ้นหมวกทองซื้อเงิน M แล้วก็ได้เฟืองอะไรอย่างเงี้ยคือก็ เรียบร้อยเอาจริงๆยังไม่เห็นใครได้เลยนะเท่าที่ใหม่รู้จักอะสตรีมเมอร์ ไม่มีใครได้เลย พี่ชิปก็ยังไม่ได้พี่ชิปไม่ได้แหละพี่ชิปไม่ได้พี่ชิปกดหมดแล้วมั้งพี่ซินก็ไม่ได้ธนาธรไม่ได้แล้วก็คนในกิลด์ใหม่ก็ยังไม่มีใครได้ลูกค้าที่มาเติมเงินกับใหม่ก็ยังไม่มีใครได้ โอ้เรานึกว่าจะเป็นคนนั้นนึกว่าจะได้สัก2 อันเฮ้ยมัน <laughs> ได้มา 31.8M เสียเงินไป 3,100 แมวมั้ง 3,100 แมวได้ บาปตั้งแต่ปีกนางฟ้า <laughs> อ่ะรวยแล้วค่ะทุกคนเอาเงินเอ็มไปขายต่ออันนี้กดได้มาอีกเท่าไหร่อ่ะ 15,000 เนาะแล้วก็อีก 7,500 มั้งอันนี้ ได้อีก 7,500 นะคะ ก็เป็น 22,500 ใช่ป่ะ 22,500 ใช่ป่ะวะ 15,000 กับ 7,500อ๋อ 20,000
ไม่เติมให้หน่อยเดี๋ยวบางจะทำคลิปเดี๋ยวบางจะไปข้างนอกละ
โอเคนี่อันนี้รูทช็อปบอกมานะคะอันนี้รูทช็อปบอกว่าถ้าเติมทั้งหมดเนี่ยจะใช้ทั้งหมดเท่านี้นะ 31.8M แล้วก็ได้90เฟืองเหรอ88เฟืองป่ะเธอ
หืม
90เฟืองเลยเหรอ
อะไรนะ
เดี๋ยวนึงนะ อ๋อใช่ได้90เฟืองนี่หว่า2คูณ6 60 30 90แล้วก็ได้แต้ม 22,500 นะคะแล้วก็ได้หมวกบาโฟเป็นของแถม ถ้าเกิดว่าได้นะ อะไรคิดจะดวงดีกว่าพี่ชิวไม่มีทางครับใครได้เขายังไม่เห็นเลยไม่มีใครได้เขาเลยลูกค้าใหม่ยังไม่มีใครได้เขาเลย คนในกิลด์ก็ยังไม่มีใครได้สตรีมเมอร์เท่าที่รู้ยังไม่มีใครได้ ตอนนี้มีคนบอกว่าได้มีคุณดอมทีวีกล่องแรกมาเลยค่ะ ไปลองไปดูกันนะดอมทีวีในไหนอ่ะในเฟซเหรอ
เป็นมองดอมทีวี
ซื้อเฟืองแถมเขาทองนี่เอง <laughs> ใช่ใช่มันคือการซื้อเฟืองและซื้อเงิน M จริงๆอ่ะมันเหมือนกับคนที่เขาจะซื้อเงิน M ในเกมอยู่แล้วอ่ะเขาก็เหมือนเขาได้90เฟืองแถมได้แต้มแถมและยังแถมได้เขาบาโฟแถมอะไรอย่างเงี้ย เท่าที่เห็นยังไม่มีใครได้ค่ะคุณชัยวัฒน์กดยังพี่เอ็มกดยังครับ เงินจริงตกกี่บาทครับถ้าตก ให้คูณเอาเองแล้วกันนะ มันใช้ทั้งหมด 3,000 กว่าแมวอะค่ะ 3,000 กว่าแมว แล้วก็แมวละ4 บาทอะ YouTube คุณดอมทีวีอยู่ YouTube นะเผื่อใครอยากไปดูความโชคดีของเขานะคะ คิดว่า rate ก็คง 0.1% 1% อะไรประมาณเนี้ย คิดว่านะ rate มันไม่ใช่ rate แบบ ไม่ใช่ rate แบบกล่องธรรมดา อันนี้เป็นเหมือนมันขาย rune มากกว่า เหมือนเขาขาย rune ขายเงิน M มากกว่า แล้วก็ แบบเขาบาโฟเป็นคล้ายๆของแถมอะว่าแบบคุณจะได้ไม่ได้แค่นั้นเองนะ เกลือเรียบร้อย เอาจริงๆเราก็ รับได้แหละ เพราะจริงๆก็กะว่าจะซื้อเป็นซื้อ rune อยู่แล้ว ได้มาเป็น rune แล้วก็เงิน M อยู่แล้วก็โอเค เหมือนจะแบบได้ลุ้นนิดหน่อยขำๆ ไม่ขำปะ เจ็บอะ ชื่อช่องอะไรหรอ อันนี้ไม่รู้เลยค่ะ เห็นเขาบอกว่าดอมทีวีอะ ลอง search ดูนะ ใครได้แล้วมาบอกเขาด้วยนะ ใครได้แล้วเอามาขิงหน่อย ถ้ามันเอามาลง เขาบอกว่ามันเอามาขายไม่ได้นะ มันจะได้เป็นเอามาลงพวกเนี้ย อย่างเงี้ยแทน ซึ่งก็ เฮ้ยวันนี้มีออคิโร่ เหรอ วันนี้มีออคิโร่เหรอ อันนี้คือของวันนี้ปะ เธอวันนี้มีทั้งออคิโร่ทั้งออกเบบี้อ่ะ ประมูลวันนี้เดือดอีกแล้วนะ เขาบาโฟทอคงได้เห็นเป็นอาทิตย์หน้านะคะ ถ้าเกิดว่าแบบลงประมูลได้ เขาบอกว่าลงขายใน ประมูลในเกมไม่ได้ แต่ลงขายในประมูลวันศุกร์ได้ เป็นเงินจริงอย่างเงี้ย ก็ ต้องรอดูนะ เพราะว่าเซิร์ฟจีนก็ขายเป็นประมูลวันศุกร์นะคะ เพื่อนบอกมา ขายใจเติม <laughs> ในเพจ
เออหิวข้าว
มีคนโชว์เขาทอง2 อัน จริงป่ะ
จะรีบทำคลิปจะรีบไปกินข้าว
โอเค เจอช่องแต่ไม่เจอคลิป ผมเล่น snipe ว่าจะซื้อ Scaled Down ก่อนหรือ Fairy ก่อน จริงๆมันพอๆกัน แต่หมายว่า Scaled Down ก่อนก็ได้ค่ะ ใครมาช้านะ โอ้โห หมายได้เขาไปประมาณ3เขาอ่ะ ใครมาช้าก็ไม่ทันแล้วนะ เสียใจด้วย อดดูเขา3เขานะ <laughs> ใครที่ดูอยู่อาจจะแบบ เอ้ย ไม่เติมแล้วใช่ไหม ไม่เติมแล้ว ก็เอาจริงๆบางคนเขา ก็อยากได้เป็นเฟืองอะไรอย่างเงี้ย เฟืองทองเนาะ
เข้าใจตัวเองเหรอ
พูดแล้วก็ <laughs> กูมีเฟืองทองเหลือ100 กว่าเฟืองอะแบงค์
กูเห็นไอ้พวกที่ได้คือกดกล่องเดียวได้กันทั้งนั้นเลยอะ
จริงเหรอ กดกล่องเดียวได้กันทั้งนั้นเลยเหรอ
อ่าที่ไปดูที่กล้องลงคลิปแล้วก็แบบแม่งลงมากดกล่องเดียวได้กดกล่องเดียวได้กัน
แล้วคือถามว่า
ดังนั้นเราไม่ต้องซื้อ30กล่องไว้เราซื้อแค่กล่องเดียวถ้ามันไม่ได้ก็คือไม่ได้
<laughs> แล้วคือถามว่าใหม่จะเอารูนไปทำอะไรอีกเนี้ย เอาไปอัพอะไรวันเนี้ย คือตอนนี้รูนใหม่เต็ม
สำหรับพรุ่งนี้ก็ พรุ่งนี้เปิดตู้กาชากลางมีเขาบาโฟทองครับ
<laughs> ดูกระชากามันจะโหดร้ายกันไปเปล่าวะ ได้ข่าวเหมือนถูกหวย โดนสวมเขา <laughs> โดนสวมข่าวไว้3ทีค่ะพี่ ซื้อแฟรี่หรือไล่เก็บการทำสมุดก่อนดี ทำสมุดสัก200-300 300ก่อนดีกว่า พี่เซียนมาช้าดูกดเขาไป3อันน่ะ แบบตอนนี้เครียดมากเลยไม่รู้จะเอาไปไว้ไหนดีอ่ะเขาแบบเยอะเกินอ่ะ หนูว่าหนูจะใส่อันนึงเก็บลงสมุดอันนึงแล้วอีกอันนึงไม่รู้จะทำอะไรดีอ่ะพี่เซียน
<laughs> ทำไมโม้จังอะ
<laughs> โอเคก็ จบคลิปเกลือของเราเท่านี้เถอะนะ หนูจะไปกินน้ำใบบัวบก <laughs> ไม่ไหวแล้ว1 ID ซื้อได้กี่กล่องมาสรุปให้อีกทีนะคะ ก็คือจริงๆแล้วว่าอย่าไปเรียกมันว่ากล่องบาโฟเลย เอาเป็นว่าเรียกมันว่ากล่อง
โลน
รูนละกัน กล่องรูนกับกล่องเงิน คือเอาจริงๆปกติแล้วว่าเวลาคุณเติมเงินเข้าเกมอ่ะ38แมวมันได้300,000 300,000เงิน M อยู่แล้ว 300,000เซนีอยู่แล้วถูกปะแต่ว่าเหมือนเขาแถมให้ก็คือแถมรูนทองให้1รูน แล้วก็แถมแต้มกิวค่าคอนให้อีกใช่ปะทีเนี้ยทั้งสองอันมันเหมือนกันนะคะ เหมือนกัน ก็คืออันนี้จะได้เป็น2เท่าของอันนี้ มันจะถูกกว่านิดนึงอ่ะ คุณดูอันนี้ได้1รูนใช่ปะได้เงินเท่านี้ อันนี้มันจะถูกกว่านิดนึงคือ ถ้าอันนี้คูณ2มันเท่าไหร่อ่ะ
ยังยังไม่เติมให้กูอีกกูจะไปกินข้าวแล้วเธอ
76 เดี๋ยวต้องไปเติมเงินให้ไอ้แบงค์ละ เดี๋ยวกันนะ ก็ อ่ะ ให้ถ้าสมมติใครที่คิดจะเติมนะคะ ให้คิดว่าเราอ่ะซื้อรูนหรือว่าเติมเงิน M นั่นแหละ เพราะว่าจริงๆแล้วข่าวบาโฟอ่ะมันเป็นแค่เหมือนของแถมอ่ะ อย่าไปมองว่าเราจะกดเพื่อเอาเขาเลย เราว่ามันยากมากๆ เราว่ามันคงแบบ น่าจะไม่ถึง 1% ด้วยซ้ำมั้ง เพราะว่านี่ใหม่กด60กล่องใช่ป่ะ เพื่อนใหม่ประมาณ10คนกดเหมือนกัน ราวๆ10คนอะสตรีมเมอร์หลายๆคนอย่างเงี้ย ก็60กล่อง10คน600กล่องยังไม่มีใครได้อะ rate เท่าไหร่อะ คิดว่ามันคงไม่ถึง 1% นะ คิดว่าคงเป็น rate แบบ rate โหดร้ายเลยอะเนาะ คิดว่าคงเป็นแค่แบบคล้ายๆของแถมอะ
หนักกว่าเนี่ย หนักกว่าปีกขาวอ่ะ
แล้วก็ซื้อได้แค่ ID ละ แพ็คเล็ก30กล่อง แพ็คใหญ่30กล่อง ถ้าคิดจะเติมอย่าไปเผลอเติมตัวเล็กเด็ดขาดนะ โอเคเปล่า ถ้าคิดจะเติมเติมตัวใหญ่เลย เพราะว่ารูนมันฝากคลังไม่ได้นะคะ โอเคเนาะ ก็ ถือว่าซื้อรูน ถือว่าซื้อเงิน M แล้วก็ถือว่าซื้อค่าคอนไปละกัน โอเคนะ ถุงขายฝัน ใช่ไหมคล้ายๆถุงขายฝันแหละเนาะ กำหนดถึงวันไหนไม่รู้เลยอะรายละเอียดไม่มีเลยนะ อยู่ดีๆแม่งก็เข้าไอ้บ้า เพิ่งมาได้ไหม ได้ดิ ได้มา3เขาค่ะ เนี่ยยัดสมุดอันนึง ใส่อันนึง แล้วอีกอันนึงเดี๋ยวว่าจะลงประมูลนะ โอเคค่ะ <laughs> โอเคเนาะเดี๋ยวไว้ดึกๆมาไลฟ์ใหม่นะเดี๋ยวต้องไปข้างนอกแล้วค่ะ เดี๋ยวเซเลมันก็จะไปกดเหมือนกันนะ รอดูเซเลได้นะคะ ว่าเซเลจะเกลือไหม
กูไม่ได้จะกดโจกูจะอัดคลิปกูจะรีบไปข้างนอก
อ๋อ โอเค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 แล้วเดี๋ยวเจอกันนะทุกคน สวัสดีค่ะ